คนกลัวผี
ผีขึ้นลิฟต์ เรื่องราวที่เกิดขึ้นย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว เด็กหนุ่มนักศึกษาได้มีวิชาเรียนเกี่ยวกับการจับแสงและต้องมีการปฏิบัติในตอนกลางคืนเพื่อถ่ายฉากฝนตกนั่นเอง ในวันนั้นเป็นการเรียนรวมทั้งหมดเลยทำให้เวลายืดเยื้อเพราะมีหลากหลายกลุ่มที่จะต้องทำการถ่ายทำเวลาล่วงเลยไปประมาณตีสามเห็นจะได้กลุ่มของเด็กหนุ่มนั้นได้ถ่ายเป็นกลุ่มสุดท้าย ก่อนทำการแสดงพวกเขาก็ได้ทำเครื่องเซ่นไหว้เพื่อบอกกล่าวบวงสรวงและขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณสถานที่แห่งนั้นสถานที่ถ่ายทำนั้นก็คือด้านหลังคณะนั่นเอง การถ่ายทำผ่านไปด้วยดีจนเมื่อสุดท้ายแล้วได้เก็บข้าวเก็บของทั้งหมดเพื่อเตรียมกลับบ้านและแยกย้ายมีเพื่อนชายคนหนึ่งได้เดินออกไปสูบบุหรี่และได้หันไปมองตรงที่เครื่องเซ่นไหว้และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดนั้นก็คือของเซ่นไหว้ทั้งหมดหายหมดเกลี้ยงมันไม่ใช่ร่องรอยของการที่มีหมามากินแต่มันหายไปหมดเลยไม่มีการแตะต้องถาดแต่อย่างใดจึงได้กลับมาเล่าให้เพื่อนฟัง ทุกคนก็พากันหวาดกลัวกันหมดแต่และแล้วเมื่อจะต้องเก็บข้าวเก็บของเพราะเวลาตอนนั้นก็ตีสี่กว่าแล้วเหนื่อยกันมาทั้งวันเราจึงต้องรีบเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดเอาขึ้นไปชั้นสามโดยจะต้องผ่านลิฟต์นั่นเอง ในจังหวะนั้นเด็กหนุ่มนักศึกษาได้ไปกับเพื่อนอีกสองคน เขากดเข้าลิฟต์ไป ประตูลิฟต์ปิดเขาก็กดปุ่มไปที่ชั้นสาม ทันใดนั้นเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งได้กระทืบเท้าทำเป็นจังหวะว่าลิฟต์ขึ้นแต่ละชั้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลิฟต์ไปอยู่ที่ชั้นห้าโดยไม่มีใครกดไปที่ชั้นห้าเลย ประตูลิฟต์ค่อยๆเปิดออก ทั้งสามหลังชนลิฟต์เมื่อมองออกไปเห็นมีแต่ความมืดไม่มีเลยแม้แต่คนเดียวที่เป็นคนกดลิฟต์ขึ้นมา ประตูลิฟต์ค่อยๆปิดลงและลงมาที่ชั้นสาม เมื่อลิฟต์กลับมาถึงชั้นสาม ทั้งสามคนได้รีบวิ่งออกจากชั้นสามลงทางบันไดหนีไฟเพื่อลงมาที่ชั้นหนึ่งและไม่มีใครกล้าขึ้นไปอีกเลย
คนกลัวผียังมีเรื่องหลอนอีกมาก ติดตามได้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ